ว่าเราเบี้ยวคืนรถบางกระแสก็บอกว่าเราคืนรถแล้วสรุปยังไงครับพี่บอย
คืนรถแล้วครับผมเรียบร้อยฮะ
นานยัง
ได้รถคืนแล้ว
ไม่ใช่ครับ หมายถึงว่าเอารถไปส่งมอบไปทางปปงเรียบร้อยแล้วครับผม สองวันที่แล้วครับผม ฮะ
ทำไมถึงมีกระแสเดียวมาพี่บอยรู้พอเข้าใจไหมพอรู้มาไหม
อ๋อไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมก็ ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
คิดว่าเป็นการเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า
ก็คงเข้าใจผิดมั้งคือเอ่ออาจจะเป็นเพราะว่าเอ่ออาจจะมีเหมือนกับว่าคนสงสัยว่าไปคืนหรือยังอะไรแค่นั้นเองซึ่งความจริงแล้วมันก็ยังเรียกว่าไงดีครับยังอยู่ในกำหนดกำหนดการที่ยังแบบคืนได้อยู่อะไรเงี้ยแต่ล่าสุดก็เอ่อเมื่อสองวันที่แล้วก็ไปคืนมาเพราะว่าก่อนหน้านี้มันต้องเตรียมตัวหลายอย่างนะฮะคือ
เอกสาร
พอจะเอกสารด้วยแล้วก็การตรวจสภาพรถด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันใช้เวลากระบวนการพวกนี้มันใช้เวลาแล้วก็พอทุกอย่างเรียบร้อยก็ไปส่งมอบรถเรียบร้อยแล้วครับ
ไปส่งด้วยตัวเองปะคะพี่บอย
ไปกับทนายไปครับไปกับทนายใช่ฮะ
เดี๋ยวนั้นแล้วเอกสารเรียบร้อยทุกอย่างแล้วปะคะ
เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ทั้งรถทั้งเอกสารทุกอย่างตอนนี้อยู่ที่ปปงครับ
แต่ยืนยันเนาะว่าส่ง
ยืนยันส่งคืนแน่นอนครับผม
แล้วแนวโน้มอนาคตจะได้รถคืน
อันนี้ผมก็ไม่สามารถแบบว่า แบบยังไม่รู้เหมือนกันคงต้องเป็นไปตามกระบวนการครับผม
มีคาดหวังอะไรไหมคะพี่บอย
คือตอนนี้พยายามทำใจสบายๆมากกว่าเพราะว่าคือ เหมือนกับว่าทุกวันนี้เหมือนกับเราต้องทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะคืออย่างที่บอกคราวที่แล้วไปอ่ะพอเหมือนกับเราพิสูจน์ได้แล้วว่าเราไม่เกี่ยวข้องอะไรกับแก๊งที่เป็นแก๊งฟอกเงินก็สบายใจแล้วที่เหลือก็เรื่องรถก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการครับผมแล้วก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไปครับผม
มีแอบเสียดายยังมีเสียดายอยู่ไหมคะ
คือยังยังอย่างที่บอกคือกระบวนการมันยังไม่เรียบร้อยนะครับคือยังไม่ได้คือมันต้องไปไปเรียกว่ากระบวนการมันต้องไปต่อที่ศาลต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ก็มีโอกาสที่จะไถ่คืนมาได้
<laughs> ก็ก็ห้าสิบห้าสิบไม่รู้เอ้ยไม่ได้เป็นห้าสิบห้าสิบหรอกแต่ว่าคือมันก็จะโอกาสมันก็ยังมีถูกๆได้
แล้วนัดต่อไปเราจะมีไปเจออะไรอีกไหมคะไปเจอเขาอีกไหมคะแบบ
ก็แล้วแต่ เอ่อ
มีนัดอีกไหมคะมีนัดอีกไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีนะครับก็ก็เดี๋ยวรอรอทาง ความจริงตอนนี้เรื่องทุกอย่างผมให้ทางทนายเขาเป็นคนจัดการด้วยเนาะเพราะว่า หนึ่งเราไม่ค่อยมีความรู้ด้วยสองก็ทำงานยุ่งมากอะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าทางปปงเขามีความคืบหน้าอะไรเขาก็แจ้งมาทางทนายอีกทีนึงครับ
เหมือนโล่งใจไปอีกเปราะไหมคะ
ความจริงก็โล่งตั้งแต่วันนั้นแล้วครับโล่งว่าเราพิสูจน์ได้ว่าเราไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการฟอกเงินอะไรเงี้ย
ไปทำบุญมาหรือยังคะ
ทำบุญก็มีบ้างแล้วนะครับทำบุญบ้างแล้วครับผมก็พ้นปีชงแล้วด้วยครับผม
อ่า ทำบุญใหญ่เลย
ดีครับผม ทำบุญก็เออเป็นบริจาคเงินเป็นอะไรเงี้ยสร้างเอ่อหล่อพระ สร้างพระ
แต่ทำบุญมามีอะไรดีๆขึ้นมาในชีวิตบ้างไหมพี่
งานเยอะขึ้น
ก็
งานเยอะงานอะไร
งานความจริงงานมันก็มีเรื่อยๆบ้างอยู่แหละงานมันก็ค่อนข้างยุ่งมาตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วนะครับก็ มีมีบ้างพวกนี้ก็แต่ว่าแบบถามว่าได้พักไหมก็ได้พักน้อยหน่อยช่วงนี้มันก็ถ่ายละครด้วยถ่ายโฆษณาด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีก็มีพรีเซนเตอร์ใหม่บ้างครับผม
เหมือนตอนนี้แบบมาคู่กับน้อง
อันนี้จะตั้งหน้าตั้งตาซื้อคันใหม่เลยไหม
อ๋อไม่แล้วก็ทำงานปกติทำงานปกติครับผม
ตอนนี้มาคู่กับน้องวันใหม่เยอะขึ้นเลยโฆษณา
อ่าฮะ
เป็นยังไง
ก็ก็มีบ้างครับอย่างอย่างเอ่อมี ซี พี ก็ที่แบบว่าเอ่อมีถ่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อล่าสุดตัวล่าสุดก็จะเป็นคอมฟอร์ต
อืม
ครับผม
เหมือนอย่างก่อนหน้านี้พี่บอยเคยบอกว่าอยากจะให้น้องเรียน
ใช่เนี่ยเดี๋ยวเปิดเทอมแล้วเดี๋ยว
มากกว่าทำงาน ก็จะให้งดเลย
ช่วง เอ่อพฤษภาคมนี้ครับผมก็จะแบบว่าตอนนี้ก็ต้องต้องเรียนอาทิตย์หนึ่งห้าวันแล้วครับผมเราก็จะไม่กวนเวลาเรียนน้องเราก็จะต้องให้น้องเรียนเต็มที่
อืม หลังจากนั้นคือจะไม่ให้ไม่รับงานให้วันใหม่แล้ว
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าก็ดูตามจังเรียกว่าดูตามสถานการณ์แต่หลักๆแล้วก็คงให้เป็นเรื่องของการเรียนเป็นหลักครับ ไอไอเรื่องงานนี่ก็คือ เฉพาะแบบเป็นเวลาว่างแล้วก็เราฝึกเขาแบบว่าให้เขามีประสบการณ์อะไรอย่างงี้มากกว่า
เรียกว่าแฟนคลับไม่ต้องเป็นห่วงน้องวันใหม่นะคะ
ครับผม <laughs> ฮะ
โอเค ค่ะ